เรื่องย่อละคร ทายาทอสูร เมื่ออสูรร้ายหมายจะสืบทายาท เหล่ามนุษย์ผู้เวียนว่ายอยู่ในสายธารกิเลสคนใด จะได้รับมรดกอันน่าสะพรึงกลัวนี้ วรนาถ สตรีผู้งามสง่าและเร้นลับ เก็บตัวเพียงลำพังในคุ้มศักดิ์ แม้เธอจะมีอายุ 70 กว่าปี แต่เหมือนหยุดเวลาไว้ที่วัยเพียง 40 ผู้คนต่างร่ำลือว่าเพราะความรวยระดับหลายพันล้าน จึงช่วยบันดาลวัยเยาว์ให้คงอยู่ด้วยฝีมือแพทย์ แต่ความจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ วรนาถได้รับมรดกตกทอดจากยายทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นเรือนไม้ ทรัพย์สิน รวมถึงอำนาจไสยดำ ที่ยายทรัพย์ถ่ายทอดให้ผ่านพิธีกรรมสืบทายาท ทำให้วรนาถกลายเป็นร่างที่สถิตแห่งอสูรร้าย และเป็นผู้ครอบครองตุ๊กตาสังคโลก ลวดลายตะขาบ อันน่าสะพรึงกลัว ตุ๊กตานี้สร้างขึ้นโดยเจ้าโขน ช่างปั้นหนุ่มเมืองเฉลียง โดยมุ่งหวังจะล้างแค้นพญาเฉลียง ผู้สั่งโบยตนและจับโยนทิ้งในบ่อตะขาบ เหตุเพราะไปเกี้ยวธิดาทั้งสาม แต่ชะตาไม่ถึงคาด นักบวชได้ช่วยชีวิตไว้ พร้อมรับเป็นศิษย์และสอนอาคมให้จนแกร่งกล้า เจ้าโขนไม่อาจตัดใจจากธิดาของพญาเฉลียง เขาใช้อาคมสะกดให้ธิดาทั้งสามลุ่มหลง แต่พญาเฉลียงจับได้ และใช้พระขรรค์เงินทำร้ายจนเจ็บปางตาย ด้วยแรงอาฆาต เจ้าโขนปลุกเสกผีเอามาทำพิธีกรรม ปั้นจนเป็นตุ๊กตาสังคโลกขึ้นมา ก่อนจะปลิดชีวิตบูชายัญตัวเอง วิญญาณที่มีฤทธิ์ได้แปลงเป็นอสูรตะขาบ ซ่อนตัวอยู่ในตุ๊กตาสังคโลก ตุ๊กตาถูกมอบให้ธิดาองค์เล็ก ปีศาจตะขาบได้แทรกเข้าไปอยู่ในร่าง ควบคุมร่างกายและจิตใจ ก่อเรื่องวิบัติจนน้ำป่าท่วมหลายเมือง พญาเฉลียงตรอมใจตาย แต่ความแค้นยังคงอยู่ เจ้าโขนสาบานว่าจะสิงอยู่ในตัวทายาทของพญาเฉลียงเพศหญิง จากรุ่นสู่รุ่น สร้างความชิบหายแก่เชื้อสายนี้ไปชั่วนิรันดร์ ผ่านมากว่า7 ศตวรรษ ถึงเวลาหาผู้สืบทอดทายาทอสูรคนใหม่ วรนาถติดต่อไปยังสุดาดวง ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลาน ขอให้สุดาดวงพาครอบครัวมาเยี่ยมตน โดยเป้าหมายอยู่ที่วรินทร์ ลูกสาวคนสุดท้อง โอลาน พ่อของวรินทร์เห็นดีด้วย เพราะอยากให้วรนาถช่วยเหลือธุรกิจที่กำลังมีปัญหา วรินทร์ตื่นเต้นที่จะได้ไปพบยายใหญ่เป็นครั้งแรก เพราะยายเล็ก วัชรีวรรณ ยายแท้ๆของเธอ ถือศีลออกบวชชี ตัดจากทางโลกไปนานแล้ว รัชโรจน์พี่ชายคนโต แม้จะเคยเจอวรนาถแต่กลับจำใบหน้าของยายใหญ่ไม่ได้ รังสรรค์พี่คนรองจึงอาสาวาดภาพให้ดู แต่ดันแกล้งวาดเป็นยายแก่หนังเหี่ยว จู่ๆไฟก็ลุกไหม้ภาพวาดจนหมด สามพี่น้องต่างตกใจ เมื่อครอบครัวของวรินทร์เดินทางมาถึง ก็แปลกใจที่ได้พบกับครอบครัวของนายเนตร ซึ่งเป็นญาติห่างๆ ตามมาถึงเช่นกัน พอวรนาถปรากฏตัว ทุกคนต่างอึ้งในความอ่อนเยาว์ มีรสนิยม ฉลาด และรู้ทันความคิดของทุกคน เธอให้เหตุผลที่เชิญญาติๆมา ว่าตนเองอายุมากแล้ว และไม่มีทายาทที่ไหน จึงอยากมอบมรดกทั้งหมดให้ลูกหลานคนใดคนหนึ่งดูแล วรนาถบอกให้ดาวเวียง หญิงรับใช้คนสนิท พาทุกคนไปยังที่พัก และดูเหมือนผู้ที่จะสามารถสืบทอดทายาทอสูรได้ มีอยู่2 คน แต่วรินทร์เหมาะสมกว่านายเนตร วรนาถจึงเอ็นดูวรินทร์เป็นพิเศษ จนวันนา แม่เลี้ยงของนายเนตรอิจฉา ยุนายเนตรให้ประจบเอาใจ แต่เธอไม่เอาด้วย วันนาจึงผลักดันพันทิพย์ลูกติดของตนแทน แต่กลับเจออาถรรพ์เล่นงาน รวมถึงทุกคนที่พักอยู่ ต่างเจอเรื่องลี้ลับกันทั่วหน้า โดยเฉพาะมานพ พ่อของนายเนตร ที่คิดไม่ซื่อกับวรนาถ ถูกตะขาบทำร้ายปางตาย ทุกคนเลยต้องกลับมาที่กรุงเทพ เมื่อแผนไม่สำเร็จ วรนาถจึงย้ายมาอาศัยกับสุดาดวง โดยอ้างว่าป่วย และอยากให้ลูกหลานดูแล สุดาดวงยินดี วรรณากับพันทิพย์แวะมาหาวรนาถหวังจะได้มรดก และหาเรื่องกลั่นแกล้งวรินทร์แต่ไม่อาจพ้นสายตาวรนาถได้ สองแม่ลูกถูกหลอกจนกระเจิง พันทิพย์คิดว่ามีผีสิง เข็ดขยาดไม่เอาอีก วรรณาจึงกล่อมนายเนตรแทน แต่เธอไม่สนใจ พันทิพย์จึงยุแยงให้วรินทร์กับนายเนตรทะเลาะกัน นายเนตรหาเรื่องแกล้งวรินทร์จนโดนอาถรรพ์ของวรนาถ แต่รัชโรจน์มาช่วยไว้ รัชโรจน์รู้ว่าสองสาวไม่ถูกกัน จึงคอยมาปกป้องวรินทร์จนกลายเป็นคู่กัดกับนายเนตรไป วรนาถมักชวนวรินทร์มาคุยเป็นประจำ วรินทร์ก็คอยปรนนิบัติยายโดยไม่ใส่ใจเรื่องมรดก แม้จะใกล้ชิด แต่วรนาถกลับไม่มีโอกาสทำพิธีสืบทายาท เพราะต้องทำในวันแรม15 ค่ำเท่านั้น จึงจะสำฤทธิ์ผล อีกทั้งวรินทร์ก็สวมสร้อยพระขรรค์เงินที่ได้จากสนทัศน์เพื่อนชายคนสนิท อสูรจำพระขรรค์เงินเทวดาที่เคยทำร้ายตนได้ จึงหลอกวรินทร์ให้พาสนทัศน์มาทำความรู้จัก วรนาถอึ้ง เพราะใบหน้าของสนทัศน์คล้ายกับรักแรกและรักเดียวของวรนาถ ทำให้ดวงจิตของเธอที่ถูกขังในร่างที่มีพลังต่อต้านขึ้นโดยฉับพลัน เธอรู้ทันทีว่าสนทัศน์คือคนรักเก่าที่มาเกิดใหม่ อสูรร้ายอย่างเจ้าโขนกำราบดวงจิตที่ดื้อดึงของวรนาถเสีย เมื่อ 40 ปีก่อน วรนาถบังเอิญพบว่าดวงจิตของตนสามารถเป็นอิสระเหนืออสูรได้ในคืนเพ็ญขึ้น15 ค่ำ เพราะเจ้าโชนจะอ่อนแรงและต้องพักฟื้น เธอจึงแอบเดินทางไปหาครูดีมีวิชา เพื่อให้ช่วยปลดปล่อย แต่กลับเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง ดีที่ได้สุรนิตช่วยเหลือพาไปรักษา วรนาถหลงรักในความเป็นสุภาพบุรุษและมีน้ำใจของสุรนิต ถึงแม้ว่าจะเป็นรักข้างเดียว เพราะเขามีภรรยาและลูกแล้ว เธอก็ยังมาพบสุรนิตเพื่อให้บรรเลงเพลงโปรดให้เธอฟัง แต่แล้วความสุขของวรนาถก็พังทลาย เมื่ออสูรลวงรู้และบังคับให้ลงมือฆ่าคนที่เธอรัก วรนาถไม่อาจฝืนอำนาจอสูรได้ ดวงจิตของเธอทุกข์ทรมาน ซึ่งลูกชายของสุรนิตก็คือกสิดิต ซึ่งเป็นพ่อของสนทัศน์นั่นเอง เขายังเป็นเจ้าของพระขรรค์เงินต้นแบบ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดของตระกูล กสิดิตเป็นคนเตือนว่ามีอำนาจเร้นลับ แฝงอยู่ในบ้านของวรินทร์ และเป็นคนให้สนทัศน์เอาสร้อยพระขรรค์เงินไปมอบแก่วรินทร์เอง อสูรส่งดาวเวียงไปหาทางปลดสร้อยพระขรรค์เงินที่คอวรินทร์ แต่ก็ไม่อาจสู้พลังได้ จึงใช้วิธีสะกดจิตให้รังสรรค์ไปขโมยมา วรินทร์กับราชโรธจับได้เสียก่อน เมื่อรังสรรค์ได้สติ เขางุนงงกับพฤติกรรมของตนเอง ราชโรธชักสังหรณ์ใจไม่ดีกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้าน จึงพาเทียน น้าของเพื่อนที่มีความรู้ทางคุณไสยมาปัดรังควาน แต่เมื่อเทียนพบวรนาถก็ลุ่มหลงจนโดนตะขาบเล่นงานจนตาย หลังจากมีคนตาย ดวงจิตที่แท้จริงของวรนาถจะเป็นทุกข์ และรู้สึกผิดทุกครั้ง เธอเฝ้าอ้อนวอนเพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระก่อนหมดอายุขัยในอีก1 ปีข้างหน้า อสูรเห็นว่าร่างนี้เสื่อมสภาพ จึงยินยอม โดยมีเงื่อนไข ต้องได้ร่างที่เหมาะสมมาแทนที่ก่อน และด้วยความอ่อนแอ วรนาถจึงตกเป็นเบี้ยล่าง ให้อสูรใช้งานตลอดมา วรนาถทำให้วรินทร์กับนายเนตรทะเลาะกันจนตกน้ำ นายเนตรว่ายน้ำไม่แข็ง ดีที่ราชโรธช่วยเอาไว้ นายเนตรเริ่มประทับใจในตัวราชโรธ ทว่าสร้อยพระขันเงินที่ติดตัววรินทร์กลับจมน้ำหายไป เมื่อไร้อุปสรรค วรนาถจึงชวนวรินทร์มาค้างด้วยกันในคืนแรม15 ค่ำ ขณะหลอกล่อให้ทำพิธีสืบทายาท แม่ชีแสงบุญก็เข้ามาขัดขวางไว้ แม่ชีแสงบุญแท้จริงคือวัชรีวัน น้องสาวของวรนาถนั่นเอง วรินทร์เล่าความฝันประหลาดที่ยายเล็กมาช่วยเอาไว้จากอสูรร้าย ทำให้ราชโรธเอะใจมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเป็นห่วงทุกคนในบ้าน และเป็นห่วงเนตรเป็นพิเศษ พันทิพย์อิจฉานายเนตร เพราะตนก็ชอบราชโรธ นิลุบล เมียน้อยของโอฬาร ถูกอภิศักดิ์กลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้ง นาเรศ พี่สาวของนิลุบล เตือนว่าอภิศักดิ์ไม่น่าไว้ใจ และระวังโอฬารจะจับได้ แต่นิลุบลไม่ฟัง อภิศักดิ์คิดเพียงจะปลอกลอก เขาจึงไปคบพันทิพย์ที่อกหักจากรัชโรธ สร้างความไม่พอใจให้กับวรรณามาก เพราะพันทิพย์ติดผู้ชายจนไม่ไปประจบวรนาถ วรรณาจึงคิดกำจัดวรินทร์ แต่ก็ต้องมาตายเพราะน้ำมือวรนาถไปอีกคน อสูรอาศัยร่างวรนาถยั่วยวนให้อภิศักดิ์ลุ่มหลง อภิศักดิ์โลภจึงไม่รังเกียจ อสูรสะกดให้อภิศักดิ์เล่นงานสนทัศน์ เพราะสนทัศน์นำสร้อยพระขันเงินอันใหม่มาให้วรินทร์สวมแทนอันที่หาย แต่แผนก็ล้มเหลว เมื่อกสิดิษฐ์ใช้พระขันเงินมาช่วยสนทัศน์ไว้ อสูรคิดจะกำจัดสองพ่อลูก แต่ทว่าดวงจิตของวรนาถสัมผัสถึงสนทัศน์ได้อีกครั้ง จึงไม่ยอมให้อสูรทำร้าย นิลุบลรู้สึกเหมือนมีแม่มดคอยรังควาน นเรศจึงพาไปปรึกษาเซียนเต้าและได้น้ำมนต์ปลุกเสกมา โอฬารขอให้ราชโรธช่วย แต่ถูกชักเรื่องนิลุบลจนยอมสารภาพว่าเป็นเมียน้อย โอฬารโกหกว่าหลังกำจัดอสูรได้ เขาจะเลิกทันที สองพ่อลูกมีโอกาสผสมน้ำมนต์ให้วรนาถดื่ม วรนาถทุรนทุรายกลายร่างเป็นคนแก่ ตกดึกวรนาถเข้าฝันขู่โอฬารให้ระวังตัว แล้วไปล้างแค้นเซียนเต้าและเล่นงานนาเรศจนเป็นบ้า รัชโรธรีบออกมาตามหาแม่ชีแสงบุญจนพบ แม่ชีเผยความจริงว่าวรนาถถูกอสูรครอบงำ และกำลังจะเปลี่ยนร่างไปที่วรินทร์หรือนายเนตร รัชโรธเป็นห่วงทั้งสองคนมาก อสูรหลอกใช้อภิศักดิ์ให้ขโมยพระขันไปทำลาย แต่กสิดิตกับสนทัศน์มาเห็นพอดี อภิศักดิ์สู้ไม่ได้ วรนาถจะฆ่าสองพ่อลูก กสิดิตเอาชีวิตเข้าแลกช่วยให้สนทัศน์หนีไป วรนาถไล่สนทัศน์จนมุม อสูรในคราบวรนาถได้ปลิดชีพของสนทัศน์ ดวงจิตของวรนาถตื่นขึ้นเสียใจจนสติกระเจิง จึงถูกอสูรกักขังไว้ในส่วนลึกสุด ต่อไปนี้อสูรร้ายคือเจ้าของร่างนี้แต่ผู้เดียว แต่สนทัศน์ยังไม่ตาย เพราะเดชเสกหุ่นหลอกตาวรนาถไว้ ทั้งคู่สมสารไปเจอแม่ชีแสงบุญ แม่ชีทำให้สนทัศน์ระลึกอดีตชาติได้ เมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมด เขารู้สึกเห็นใจและอยากช่วยวรนาถ ราชโรธศึกษาตำนานเมืองเฉลียง จึงพบเรื่องราวของพระขันเงินเข้า ทุกคนมั่นใจว่าพระขันเงินจะกำจัดอสูรและช่วยปลดปล่อยวรนาถ แต่สนทัศน์บอกว่าพระขันเงินไม่อยู่แล้ว สนทัศน์ขอร้องให้ราชโรธปิดเรื่องที่ตนยังไม่ตายเอาไว้ พระขันเล่มสำคัญอยู่ในมืออภิศักดิ์ เขาหนีไปกบดานกับพันทิพย์ ระหว่างนั้นวรนาถอาละวาดทวงพระขันคืน เดชช่วยต่อสู้และใช้พระขันเงินขับไล่วรนาถ อภิศักดิ์ขอเป็นศิษย์เดชแล้วยังยุให้เดชกำจัดวรนาถ เดชหลงเชื่อทำพิธี วรนาถทำลายพิธีได้ เดชถูกฆ่า ก่อนตายเดชบอกอภิศักดิ์ให้ไปตามหาอาจารย์ของตนมาแก้แค้น อภิศักดิ์กับพันทิพย์หนีสมสารไป แต่วรนาถตามหลอกทำให้เกิดอุบัติเหตุจนพันทิพย์ตาย หนานจรวยซึ่งเป็นอาจารย์ของเดชมาช่วยอภิศักดิ์ไว้ทัน พระขันเงินหายไประหว่างอุบัติเหตุ หนานจรวยมีแค้นในอดีตกับอสูรร้าย จึงรับปากจะกำจัดวรนาถให้ ราชโรธกับสนทัศน์แอบไปขโมยเล็บเส้นผมของวรนาถไปให้แม่ชี เมื่ออสูรรู้ว่าแม่ชีจะทำพิธีสะกดตน จึงเปลี่ยนร่างหลบหนี แต่วรินทร์ได้อยู่ในความคุ้มครองของสนทัศน์แล้ว อภิศักดิ์ตามหาสร้อยพระขันจนเจอ วรนาถสกัดนิลุบลให้ไปล่ออภิศักดิ์และทำให้สร้อยขาด วรนาถฆ่าทั้งอภิศักดิ์และนิลุบลตายทั้งคู่ จากนั้นใช้เวทมนต์พรางตาพระขันเงินไว้ไม่ให้ใครมาเห็น แม่ชีทำพิธีสะกดวิญญาณอสูร โดยที่ไม่รู้ว่ารังสรรค์มาสับเปลี่ยนสื่อวัตถุไปแล้ว จึงทำให้พิธีล่ม วรนาถตามมาเล่นงานจนแม่ชีบาดเจ็บ แต่ยังใช้วิชาโต้กลับจนอสูรล่าถอย อสูรขอพลังจากตุ๊กตาสังคโลกเพื่อรักษาความเจ็บ ส่วนแม่ชีก็ต้องเข้าฌานรักษาตัว เมื่อหนานจรวยรู้ว่าอสูรบาดเจ็บ จึงทำพิธีปลุกเสกพระขันแทงลงบนหุ่นปั้น อสูรและวรนาถต่างเจ็บปวดกระอักเลือดทุรนทุรายหนีไป เมื่อทุกอย่างเปิดเผยว่าวรนาถเป็นร่างที่สิงสถิตของอสูรร้าย และพญาเฉลียง ต้นตระกูลของเธอเป็นฝ่ายสร้างความแค้นแก่เจ้าโขนก่อน วรินทร์เสียใจที่วรนาถต้องทุกข์ทนกับการถูกอสูรครอบงำกว่าค่อนชีวิต วรินทร์เชื่อว่าการอภัยและอโหสิกรรมเป็นหนทางที่ดีที่สุด วรินทร์ สุดาดวง ราชโรธและรังสรรค์จึงไปวิปัสสนาถือศีลอยู่กับแม่ชี เพื่อแผ่เมตตาให้กับเจ้าโขนและคุณยายวรนาถ วรนาถมาเข้าฝันวรินทร์ว่าตนจะทุกข์ทรมานถ้าไม่มีร่างใหม่ และจะตายอย่างอนาถ วรินทร์รับปากยอมเป็นทายาทอสูรคนต่อไป เพื่อให้ยายพ้นความทุกข์ เธอหนีออกจากบ้านและยอมรับพิธีสืบทายาท วรินทร์ขออโหสิกรรมให้อสูรร้าย อย่าได้ผูกใจเจ็บกันอีก พลังแห่งเมตตาทำให้อสูรอ่อนแอ ปลุกให้ดวงจิตของวรนาถมีพลังขึ้น เธอพยายามขัดขืน ไม่ยอมให้อสูรทำอะไรหลาน แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ มันถ่ายทอดตะขาบเข้าไปในร่างวรินทร์ทำให้เธอกลายเป็นอสูรร้าย ส่วนวรนาถกลับกลายเป็นหญิงชราที่ยังมีลมหายใจ ราชโรธกับสนทัศน์ตามมาเจอ แต่ก็สายไป อสูรในร่างวรินทร์ต้องการฆ่าคนเพื่อเซ่นสังเวยตุ๊กตาสังคโลก แต่จิตของวรินทร์ไม่ยอม เพราะได้รับการฝึกสมาธิจากแม่ชี เธอแผ่เมตตาจนร่างอัปลักษณ์ของอสูรค่อยๆกลายเป็นร่างเดิมของเจ้าโขน เจ้าโขนรู้ตัวว่าจะพ่ายแพ้ต่อวรินทร์ แต่ด้วยความด้อยประสบการณ์ วรินทร์ได้ถูกเจ้าโขนครอบงำ แม่ชีแสงบุญมาปรากฏตัวต่อหน้าวรนาถบอกให้เธอสู้ มีเพียงเธอเท่านั้นที่จะกำจัดอสูรได้ วรนาถจึงฮึดสู้ สนทัศน์ได้ไปเจอพระขันเงินที่ถูกซ่อนพรางตาไว้ ดวงจิตของวรินทร์พยายามต่อสู้กับเจ้าโขน สนทัศน์ลังเลไม่กล้าลงมือ เพราะกลัววรินทร์จะตายไปด้วย แต่นายเนตรปรากฏตัวขึ้น เพราะตุ๊กตาสังคโลกสะกดนำทางมา เจ้าโขนตั้งใจเปลี่ยนจากร่างวรินทร์ไปสู่ร่างของนายเนตร เพราะมั่นใจว่าควบคุมได้ง่ายกว่า แต่ระหว่างทำพิธีสืบทายาทกำลังจะปล่อยตะขาบ วรนาถก็โผล่เข้ามาแทรกกลาง และรับการถ่ายทอดอสูรกลับไปอีกครั้ง แล้วแย่งพระขันเงินจากสนทัศน์มาแทงตัวเองเพื่อปลิดชีวิตไปพร้อมกับเจ้าโขน อย่างไรก็ตาม แม้วรนาถจะสิ้นใจ แต่ตะขาบหาได้ตายไปด้วยไม่ มันรวบรวมพลัง กลายร่างเป็นอสูรร้าย หมายต่อสู้กับพระขันเงินอีกครั้ง เป็นครั้งสุดท้าย ติดตามชมละครทายาทอสูรได้เร็วๆนี้ทางไทยทีวีสีช่อง3